ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาขอนำเรื่องใกล้ตัวมาพูดคุยกัน โยมเคยเป็นไหม เวลาที่เดินผ่านร้านอาหารกลิ่นหอมๆ แล้วต้องหยุดชะงัก หันไปมองด้วยความอยาก หรือเวลาที่ได้ยินเสียงเพลงที่เราชอบ ก็จะรู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาทันที หรือแม้แต่เวลาที่ได้เห็นภาพสวยๆ งามๆ ก็จะรู้สึกสบายตา สบายใจ สิ่งเหล่านี้แหละโยม คือสิ่งที่เรียกว่า อายตนะ ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรา อย่างที่เราอาจจะไม่รู้ตัว อาตมาขอยกตัวอย่างเรื่องของลุงสม ชาวสวนคนหนึ่ง ลุงสม แกเป็นคนขยันขันแข็ง ทำสวนมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ วันหนึ่ง มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อผลไม้ในสวน ลุงสมก็ตั้งใจคัดเลือกผลไม้ที่ดีที่สุด หวังว่าจะได้ราคาดี แต่พ่อค้าคนกลางกลับต่อราคาอย่างน่าใจหาย บอกว่าผลไม้ไม่สวยบ้าง ไม่ได้ขนาดบ้าง ลุงสมฟังแล้วรู้สึกเสียใจ น้อยใจ โมโห คิดว่าตัวเองโดนเอาเปรียบ ความโกรธ ความเสียใจ ทำให้ลุงสมนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายทั้งคืน รุ่งเช้า ลุงสมไปนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวน พลัน สายตาของแกก็เหลือไปเห็นดอกไม้เล็กๆ ดอกหนึ่ง กำลังเบ่งบานอย่างสวยงาม ท่ามกลางแสงแดดยามเช้า ลุงสมมองดอกไม้ดอกนั้นอย่างพิจารณา ดอกไม้ดอกนั้นไม่ได้มีราคาค่างวดอะไร ไม่ได้มีใครมาสนใจ แต่ดอกไม้ดอกนั้นก็ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างดีที่สุด คือการเบ่งบานอย่างเต็มที่ด้วยความสดชื่น รื่นรมย์ ลุงสมรู้สึกได้ถึงความสงบ ความงาม ความบริสุทธิ์ที่แผ่ออกมาจากดอกไม้ดอกนั้น ในขณะนั้นเอง ลุงสมก็เข้าใจว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เกิดจากการที่แกไปยึดติดกับราคาที่พ่อค้าคนกลางให้ แกไปยึดติดกับคำพูดที่ไม่ถูกใจ แกปล่อยให้อายตนะภายนอก คือเสียงและรูปเข้ามากระทบจิตใจ ทำให้เกิดความทุกข์ ความไม่สบายใจ ลุงสมเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน พ่อค้าคนกลางอาจจะมีเหตุผลของเขา หรืออาจจะเป็นเพราะผลไม้ของแกไม่ได้คุณภาพจริงๆ ก็ได้ ลุงสมเลิกโทษตัวเอง เลิกโทษคนอื่น และเริ่มมองทุกอย่างด้วยความเป็นกลางมากขึ้น เรื่องของลุงสมนี้โยม แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของอายตนะ 6 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ที่เป็นช่องทางให้เรารับรู้โลกภายนอก เมื่ออายตนะเหล่านี้กระทบกับรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และธรรมารมณ์ ก็จะเกิดเป็นวิญญาณ คือความรู้สึกรับรู้ขึ้นมา ถ้าเราไม่รู้จักระมัดระวัง ปล่อยให้อายตนะเหล่านี้ทำงานตามอำเภอใจ เราก็จะตกเป็นทาสของความรู้สึก ชอบ ไม่ชอบ ดีใจ เสียใจ และนำไปสู่ความทุกข์ในที่สุด ในทางพระพุทธศาสนา อายตนะ 6 นี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิจจสมุปบาท คือกระบวนการที่ทำให้เกิดความทุกข์ ถ้าเราสามารถควบคุมอายตนะ 6 ได้ เราก็จะสามารถตัดวงจรของความทุกข์ได้เช่นกัน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรามีสติ คือความระลึกรู้ในขณะที่อายตนะกำลังทำงาน เมื่อเรารู้ว่าตากำลังมอง หูกำลังฟัง จมูกกำลังดม เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะปล่อยให้ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น จะปรุงแต่งเรื่องราวต่อไปหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราได้ยินคำพูดที่ไม่ดี เราสามารถเลือกที่จะปล่อยผ่าน ไม่เก็บมาใส่ใจ หรือเวลาที่เราเห็นภาพที่ไม่น่าดู เราสามารถเลือกที่จะไม่จดจ่ออยู่กับภาพนั้น แต่ให้หันไปสนใจสิ่งอื่นแทน การฝึกสติในชีวิตประจำวัน จะช่วยให้เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ และไม่ปล่อยให้อายตนะนำพาเราไปสู่ความทุกข์ได้ คำว่าอายตนะมาจากภาษาบาลีว่าอายตนะ แปลว่าที่เชื่อมต่อหรือเครื่องติดต่อ หมายถึงสิ่งที่เป็นสื่อกลางเชื่อมต่อระหว่างโลกภายในกับโลกภายนอก ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า อายตนะเปรียบเสมือนประตู6บานที่เปิดรับสิ่งต่างๆเข้ามาในบ้านของเรา ถ้าเราไม่ดูแลรักษาประตูให้ดี ปล่อยให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามา บ้านของเราก็จะรก สกปรกและไม่น่าอยู่ ดังนั้น การที่เราจะมีความสุขสงบในชีวิตประจำวันได้ เราต้องรู้จักดูแลรักษาอายตนะ6ของเราให้ดี ต้องรู้จักเลือกที่จะรับสิ่งที่ดี และปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี ต้องรู้จักฝึกสติให้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ และไม่ปล่อยให้อายตนะนำพาเราไปสู่ความทุกข์ได้ อาตมาขอสรุปว่า ชีวิตประจำวันของเรานั้นเกี่ยวข้องกับอายตนะ6อย่างใกล้ชิด การที่เราจะมีความสุขสงบได้ เราต้องรู้จักควบคุมอายตนะของเราให้ดี ฝึกสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ และไม่ปล่อยให้อายตนะนำพาเราไปสู่ความทุกข์ได้ โยมลองสังเกตดูสิว่า วันนี้เราปล่อยให้อะไรผ่านเข้ามาในอายตนะของเราบ้าง แล้วเราจะปรับปรุงแก้ไขได้อย่างไร สุดท้ายนี้อาตมาขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงมีสติในการดำเนินชีวิต มีความสุขสงบในจิตใจ และสามารถนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง วันนี้อาตมาขอจบการสนทนาธรรมไว้เพียงเท่านี้ แล้วโยมคิดว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ โยมลองกลับไปพิจารณาดู แล้วเราค่อยมาคุยกันในตอนต่อไป วันนี้อาตมาขอลาก่อน